เรียบร้อยอีกแล้วครับผม วันก่อนก็ต้นนี้กิ่งนี้ครับ วันนี้ก็ต้นนี้กิ่งนี้ครับ มองนี่เอานกประมาณหาตัวหรอพี่น้อง แต่สมัยเรียนนกใหม่ๆก็ต้นนี้แหละครับ เรียบร้อย เดี๋ยวลงมาให้เบิ่งเด้อพี่น้องเลย ลงมาให้เบิ่ง ปลดล็อกครับ นกตอริวตันครับตัวนี้ครับ เสียงใหญ่ครับตัวนี้ เสียงใหญ่เหียบ โอ้ ปลดล็อกครับ ต้นนี้เสร็จนกใหม่ทุกลายครับผม วันนั้นก็ นกใหม่ปลดล็อกนกใหม่ วันนี้ก็ปลดล็อกนกใหม่แต่วันนี้เป็นหลิวตันครับ หลิวตันเสียงกลางไปใหญ่ครับ เฉลยตัวนี้เสียงใหญ่ครับพี่น้อง อยู่หน้าเถียงผมนี่แหละบ่ได้เอาไก่ได้ครับนก เบิ้งครับนี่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  เจ้าหลิวตันครับ นกฝึกครับ ต่อมาได้เองฝึกเองครับโคตรภูมิใจ